มีขอยอมแพ้ ทีมนครปะทะกระบี่
นี่คือการแข่งขันประเภททีม คู่หนึ่งสู้กันและมีการไปแท็กเพื่อเอาเพื่อนเนี่ยเข้ามาสู้แทน ฝ่ายละสามคน นครศรีธรรมราชปะทะกับกระบี่ ฝั่งนครประกอบไปด้วย ไม้แรกคือปุ้น เอส เจ พี ไม้สองคือเต็ปหัวอิเทควันโด แล้วก็ไม้สามคือ โอ ท็อป เอส เจ พี ส่วนฝั่งของกระบี่อันนี้ผมไม่รู้ชื่อนะครับ ลองไปดูฝีไม้ลายมือว่าปะทะกันจะเป็นยังไง
คู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายยอมแพ้ นครฝ่ายแดงนะครับ ไม้แรกคือปุ้นครับ ปุ้นเกราะสีแดงครับ ใครที่ตามดูรัชตะก็จะเห็นซ้อมกับปุ้นบ่อยๆนะครับ ผลักเตะปังอู้เตะหัว ปุ้นต่อยเปรี้ยงโอ้โหกระบี่จะขึ้นหัวครับแต่ว่า เสียหลักล้มลงไปเปลี่ยนตัวครับฝั่งกระบี่ ฝั่งนครก็ แหมปุ้นสวิงคิก ปุ้นยังอยู่นะครับ โอ้เตะมา ฝั่งกระบี่ โอ้โหนี่ครับนครเปลี่ยนเอาเต็ป เข้ามาช่วยครับเต็ปถีบไป เต็ปสไลด์ถอย เข้าแล้ว โอ้ยใครจะดูเต็ปเตะกับรัชตะเนี่ยย้อนไปดูคลิปหลังๆโน่นเลย มีด้วยนะครับ อ่ะนครเปลี่ยนเอาโอท็อปลงมา คะแนน สิบสามต่อหก แล้วนะครับนครนำอยู่โอท็อป เน้นเตะหนักครับคนนี้เน้นเตะอัด เตะโอ้โห ตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าครับ โอ้ยจะขึ้นหัวครับโอท็อป อีกฝ่ายต่อยมา กระบี่ก็ต้องกระโดดนะครับ มาส่งปุ้นลงมา และฝ่ายกระบี่ครับขอยอมแพ้เป็นนครชนะไป
อาจจะดูคะแนนห่าง หรืออาจจะดูว่าเซฟนักกีฬา แต่ที่สำคัญคือคู่นี้เตะกันโคตรมัน ตัวนี้คือคนเก่งอยู่กันเต็ม